ในเรื่องของการที่การที่เราปวดนั่นปวดนี่ปวดนู่นนะคะอ่าปวดนั่นปวดนี่ปวดนู่นเป็นอะไรอย่างไรนะคะเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่านะในเรื่องของ ลายพิฆาต นะคะลายพิฆาตนะลายพิฆาตตรงไหนบ้าง นี่เลย เตียงที่นอนนะคะ แบบนี้นอนหลับไม่สนิทนะผ้าห่มผ้าปูที่นอนผ้ารองนอน ทุกสิ่งอย่างหัวเตียงเป็นลายพิฆาตแบบนี้หรือเปล่า มีใครไม่รู้จักลายพิฆาตบ้างคะลายพิฆาตก็คือลายที่มันเป็น นะ เป็นแบบนี้นะคะเป็นลายแบบพิฆาตแบบนี้ นะคะอ่าไม่ใช่ลายหมากฮอสนะลายหมากฮอสคือตารางสี่เหลี่ยมแต่ว่าลายพิฆาตเนี่ยจะเป็นลายกากบาทนะคะลายเครื่องหมายผิดนั่นแหละเครื่องหมายผิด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 นะคะหรือเหมือนตะข่ายอ่ะ นะถ้าเราไว้ที่กิจการร้านค้าก็เหมือนตะข่ายจับปลาอย่างเงี้ยดีแต่ถ้าการที่เราเอาไว้ในห้องนอนไม่ควรอย่างเด็ดขาดนะไม่ว่าจะเป็นผนัง ฝ้าผ้าปูที่นอนผ้ารองนอนผ้าห่ม นะหัวเตียงทุกสิ่งอย่างไม่ได้ถ้ามีจะทำให้เราปวดเนื้อปวดตัวนะโดยที่ไม่รู้สาเหตุนอนหลับไม่สนิทหลับหลับตื่นตื่นเครียดมีแต่รายจ่ายเป็นไมเกรนป่วยเรื้อรังต่างๆนานารวมทั้งตื่นมาแล้วเพลีย นะคะ เปลี่ยนผ้าม่านรูปดาวออกไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะนะคะะให้ดูตัวอย่างอื่นด้วย นี่เห็นไหมนี่ อันนี้นะคะคุณเห็นไหมคะ นี่ดูให้ชัด ผ้า คืออันนี้ผ้าห่มไม่เป็น นะคะแต่ตรงนี้ผ้ารองนอนไหมเป็นเห็นไหมลายเย็บเป็นลายพิฆาตนะคะใช้ไม่ได้ปวดหลังโอ้ยใครชอบไปนวดนวดแล้วนวดอีกนวดเท่าไหร่ก็ไม่หายนะอันนี้ผ้าห่มนะคะผ้าห่มคุณเห็นลายพิฆาตไหมอาจารย์ขอวาดให้ นะ เขาเรียกว่าลายเย็บนะคะลายเย็บ นี่ลายเย็บเป็นแบบนี้ นี่ก็คุณอย่าไปว่าเจ้าของคนที่เขา เอ่อเขาเรียกอะไรโรงงานผลิตนะเพราะว่าเขาไม่รู้หรอกถ้าเขารู้เขาคงไม่ทำนะคะ เออนี่เห็นไหมอ่ะถอยออกให้เห็นไหมเห็นลายพิฆาตไหม นะคะลายเย็บนะแบบนี้ไม่ควรนะคะ เวลาที่มันมีลายตัดกันเนี่ย นี่อาจารย์ให้พวกเราเทียบแบบนี้ อ่ะ คุณเห็นไหมเดี๋ยวอาจารย์จะวง สักครู่นะคะ นี่ นี่เทียบกับคนนอนนะคะเวลาที่เราคนนอนนอนแบบนี้ ทีนี้ลายพิฆาตมันตัดตรงไหนมันจะปวดตรงนั้นค่ะ มีอาการด้านสุขภาพตรงนั้นเช่นลายพิฆาตมันตัดตรงหน้าอกตรงท้องคุณอาจจะมีประจำเดือนไม่ปกติผู้ชายคุณอาจจะมี ผู้ชายเขาเรียกอะไรวะ น้ำเชื้อละกันใช้แบบนั้นไม่แข็งแรงเป็นหมันมีลูกไม่ได้มีลูกช้ามีลูกยาก นะคะหรือว่ามีเรื่องของระบบการย่อยอาหารต่างๆนานา นะท้องอืดท้องเฟ้อเรอ นะหรือว่าไม่ย่อยท้องป่องอ้วนตัวกลมอะไรแบบนั้น นะคะ เยี่ยมเลยนะคะ นี่ เพราะนั้นไม่ได้นะคะเอาออกนะถ้ามันเป็นตัดลายพิฆาตมันตัดอยู่ตรงไหนตรงขาตรงขาเป็นไงนะตรงขาก็จะปวดขาสิคะคุณนี่เห็นไหมปวดขานี่เห็นไหมลายพิฆาตมันตัดอยู่ตรงนี้ปวดขาโอไปนวดนะปวดหลังอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเราเป็นตรงไหน นะคะอ่าโอเค ต่อไป นี่โอ้โหนี่หนักเลยห่มทั้งตัวเลยจ้ะเป็นไงคะใครมีผ้าห่มแบบนี้ลายอันนี้ไม่ใช่แค่ลายเย็บนะลายลายเอ่อลายกราฟิกด้วยเพราะนั้นตื่นมาเป็นไงคะเพลียไหมเพลีย นะเพลียเหนื่อยโอ้ทำไม ไม่อยากตื่นเลยตอนเช้าอยากจะนอนอีกสัก สามสี่ชั่วโมงตื่นแล้วขี้เกียจตื่นจังเลยทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละ นะคะผ้าห่ม นะมีผลหมดเลยอันนี้หนักเข้าไปใหญ่นี่ไม่ใช่แค่ผ้าห่มอย่างเดียวนี่มีหัวเตียงที่มาด้วยเดี๋ยวเราจะพูดถึงหัวเตียงอันถัดไปนะคะนี่ เอ่อไม่ใช่หัวเตียงเขาเรียกอะไรโต๊ะข้างเตียง ทิ่มเต็มเต็ม ทิ่มเต็มเต็มแบบไหนนี่โหทิ่มมาอย่างนี้เลยค่ะนะทิ่มทั้งตัวเลยนะคะนี่ทิ่มตรงไหนโดนตรงนั้น ปวดหน้าอกหายใจไม่ออก นะหายใจสั้นเอ่ออะไรอีกอะ หัวใจเต้นผิดจังหวะ เครียดอารมณ์หงุดหงิดง่าย เส้นเลือดหัวใจตีบอ่ะเป็นทุกอย่างเลยนะคะเผลอๆเป็นสโตรกอีก ต่อไป นี่นะคะ คือต้องบอกอย่างนี้ว่า แจ้งผู้ผลิตนะคะเจ้าของลายทุกท่าน ด้วยความสัตย์จริงไม่มีเจตนาจะโจมตีใครเลยเพราะไม่ได้มีขายด้วยนะคะ ประเด็นคือหลายคนไม่รู้และต้องมาให้ความรู้ไม่งั้นเรากำลังจะสร้าง สร้าง เขาเรียกอะไรนะความเสี่ยงใช้คำว่าความเสี่ยงนะความเสี่ยงที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเจ็บป่วยไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้สาเหตุ นะเพราะนั้นพอเรารู้แล้ว อย่าถือโทษโกรธกันแค่รู้แล้วเอาไปปรับเฮ้ย จะดีไหมถ้าผ้าห่มเราใช้กิมมิคแบบที่อาจารย์บอกนะเออทำลายที่มันนอนแล้วไม่ปวดเนื้อปวดตัว นะคุณเอาเป็นจุดขายของบริษัทคุณก็ได้ นะคะ แก้ยังไงแก้ยังไงคือแก้อะไรคะ คุณป๊อป แก้จากดาวหรือว่าแก้อันนี้อ่าถามถามเออเขาเรียกถามให้กว้างกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง นะ โอเค แต่เอาเป็นว่าใครมีผ้าห่มผ้าห่มผ้าปู ผ้าห่มผ้าปูผ้ารองนอนผ้าม่านลายพิฆาตแบบนี้หรือทิ้งไปเลยค่ะอย่าเสียได้ตังค์ อาจารย์ไม่มีขายนะคุณต้องไปหาซื้อเอาเอง แต่บอกเลยว่าอย่าเป็นคนเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย สุขภาพของคุณมันแพงกว่าการที่คุณไปซื้อของพวกนี้ใหม่ แนะนำลายเรียบๆนะ อันนี้มันผ้าม่านห้องเนี้ยเรียบๆนะคะ เรียบๆเลยไม่ต้องมีลายเยอะแยะนะคะ หรือเป็นลายเส้นลายทาง เนี่ยคุณเห็นที่นอนไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ที่นอนเห็นไหมเนี่ยเขาจะเป็นผ้าลายทางแบบนี้โอเค ให้ดูที่ที่นอนนะคะเนี่ยเห็นไหมเป็นผ้าลายทาง นี่แบบนี้เนี่ยผ้าลายทางแบบนี้ได้ นะคะ เออ นะหรือเป็นผ้าเรียบๆผ้าเรียบๆแบบนี้ก็ได้เนี่ยแบบข้างบนนี้นี่แบบนี้เรียบๆนะคะ ไม่ต้องไปมีลายเยอะแยะ นะคะ แก้ไงมุมโต๊ะ ถ้าเกิดนอนอยู่นะคืนนี้นะ แล้วคุณเป็นไหมอาถามก่อนคุณป๊อปเป็นไหมอาการที่อาจารย์บอกมาเป็นไหม มันทิ่มตรงไหนเนี่ยมันปวดตรงนั้นมันมีอาการตรงไหนคุณพิมพ์มาค่ะว่ามีหัวโต๊ะข้างเตียงแล้วมันทิ่มตรงไหนอาจารย์จะได้บอกว่าไอ้ทิ่มตรงไหนเนี่ยมันแก้ยังไง ทิ่มตรงไหนแล้วมีอาการยังไงบ้างอ่ะเล่ามานะคะเพราะทิ่มหัวแก้แบบหนึ่ง ทิ่มหน้าอกแก้แบบหนึ่งมันอยู่ที่ว่าโต๊ะนั้นมันอยู่ตรงไหน นะคะ โอเค อันนี้เรื่องของลายพิฆาตมีคำถามไหมให้จังหวะถามได้แป๊บหนึ่งนะและทุกสิ่งทุกอย่างที่สงสัยตั้งแต่พูดมาถามมาได้เลยจ้ะ